สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าวันนี้ก็มาเจอกับบีแล้วนะจ้าในช่อง บีบีไลฟ์สไตล์จ้าเพื่อนๆมื้อนี้ ก็ถึงเวลาเพาะปลูกเนาะจ้าเพื่อนๆมื้อนี้บีก็สิพาเพื่อนๆมา เพาะ เมล็ดแตงกวาเนาะจ้าเพื่อนๆเนี่ย บีซื้อมาเป็นถุงแบบนี้แล้วเนาะจ้าเพื่อนๆจ้าวันนี้เฮาก็สิมาเพาะกันเนาะจ้า เฮาก็สิมาเพาะเฮาก็สิมากาเม็ดมันเนาะจ้า เดี๋ยวบีสิพาไปเฮ็ดจ้ะ3วันออก2ใบแน่นอนจ้ะเพื่อนๆจ้า อันนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะเพื่อนๆจ้า อันนี้ก็คือเป็นกระดาษทิชชู่เนาะกระดาษทิชชู่สิที่บีเอาไปชุ่มน้ำไปจุ่มน้ำให้มันชุ่มเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าน้ำไหลติ้งๆแบบนี้เลยเนาะ จุ่มน้ำแบบให้มันชุ่มๆเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า ต่อไปเฮาก็สิมา เอาเมล็ดลงเลยจ้ะ โรยห่างๆเนี่ยด้วยจ้ะเพื่อนๆจ้า เอาใส่เท่าที่เราต้องการนะจ๊ะเฮาอยากได้หลายเฮาก็ใส่หลายจ้ะแต่ว่าเอาห่างๆไว้จ้ะเพื่อนๆจ้ะอย่าให้เม็ดมันติดกันหลายเนาะ นี่ เหลือหน่อยนึงจ้ะบีก็สิเก็บไว้ปีหน้าเนาะจ้ะ โอ้โหปลูกซ้ำนี่ก็หลายเติบนี่เด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะบ่แม่นน้อยเด้เนี่ย นี่ เอาห่างๆไว้จ้ะอย่าให้มันติดกันเนาะ เพราะเวลามันเกิดใบออกมาเดี๋ยวรากมันจะไปยุ่งกันจ้ะเพื่อนๆจ้ะ รากมันสิไปพันกันจ้ะถ้าเกิดว่าเฮาติดกันเนาะนั่นแหละ เอาห่างๆไว้จ้ะ บ่ถึงกับว่าติดกันหลายจ้ะเพื่อนๆจ้ะห่างๆเอากันออกเนาะถ้าเกิดว่าเขาแตกใบออกมาเดี๋ยวรากมันสิไปพันกันจ้ะ นี่ เนาะ แบบนี้เลยเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะหลังจากนั้น อันนี้ก็คือบีเพาะไว้เนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะมีหลายอันเลยจ้ะแต่ว่าบีบ่อยากเปิดเนาะจ้ะ ถ้าเปิดออกมาเดี๋ยวลมมันเข้ามันสิบ่ดีเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะเดี๋ยวบีสิเปิดให้เบิ่งก็ได้อันนี้เป็นเม็ดบักซูกินี่จ้ะ เนี่ย บีเพาะไว้3วันมันก็เกิดแบบนี้แล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะ แต่จริงๆแล้วไม่ให้เปิดเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ อันนี้ก็ชั้นที่2นี่ก็เป็นบักทั่วเนาะจ้ะถั่วฝักยาวบ้านเฮาจ้ะ เนี่ย บีเพิ่งใส่ไปเมื่อวานนี่จ้ะถั่วฝักยาวเนาะ เนี่ยเขาเพิ่งแตกจากหัวเขาเพิ่งแตกออกเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้านี่เป็นถั่วฝักยาว จริงๆแล้วถั่วฝักยาวบ่ต้องเพาะแบบนี้ก็ได้แต่ว่าบีอยากให้มันรวดเร็วจ้ะให้มันเกินไปเฮาจังไปลงดินได้เลยนะจ้ะ วันนี้เฮาก็มาใส่ชั้นเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะอันนี้มันเป็นชั้นอยู่แล้วเนาะจ้ะ นี่3วันเฮาสิ3วันเดี๋ยวกลับมาเบิ่งเดี๋ยวจะบีสิเปิดให้เบิ่งเดี๋ยวจะ3วันว่ามันสิเกิดส่ำใดเนาะจ้ะเพื่อนๆรอดูนะจ๊ะวันพฤหัสเจอกันจ้ะ เรามาดูต่อกันเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะหลังจาก3วัน ผ่านไปเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เม็ดแตงกวาเราจะยาวขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะที่บีได้ ทำให้ดูก่อนหน้านี้นะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะ อันนี้ก็คือเป็นเม็ด ดูสิคะเพื่อนๆยาวมากเดี๋ยวจะปรับกล่องให้เบิ่งได้จ้ะเพื่อนๆจ้ะ ดูชัดๆกันเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะอันนี้เป็นต้นสุขินีนะจ๊ะเพื่อนๆเป็นต้นสุขินีเนาะ ยาวมากจ้ะเพื่อนๆจ้ะเนี่ย อันนี้คือต้นสุขินีบีเพาะไว้แค่ 4-5 ต้นพอเนาะจ้ะต้นสุขินี ต่อไป ก็ทำสูตรเดียวกันวิธีเดียวกันคือบีเห็ดจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ต่อไป ต่อไปอันนี้ก็คือดูกันชัดๆเลยจ้ะถั่วฝักยาวบ้านเรานี่เองจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ถั่วฝักยาวเนาะ ต่อไปอันนี้ก็คือเป็นแตงกวาของเราแบบนี้เนาะจ้ะเพื่อนๆจะออกทุกเม็ดสวยทุกเม็ดเลยจ้ะเพื่อนๆอันนี้แค่3วัน4วันผ่านไปนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะถ้าเราปล่อยไว้ถึง1อาทิตย์ เม็ดมันก็สิออกเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะแล้วก็เกิดขึ้นมา2ใบเลยจ้ะเพื่อนๆใบหนึ่ง2ใบเนาะก็มาดูความแตกต่างกันเลยว่าวิธีนี้เพาะง่ายเป็นเร็วจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นั่นแหละเพาะง่ายงอกเร็วเกิดเร็วเนาะจ้ะเพื่อนๆช่วงนี้เราก็ เพาะพืชพันธุ์ไว้ก่อนนะจ๊ะยังบ่ถึงนาปลูกเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะแล้วก็เป็นการเพาะที่รวดเร็วทันใจจ้ะเพื่อนๆถ้าเราไปลงดินมันก็เร็วเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะนั่นแหละเดี๋ยวบีจะให้ดูก่อนที่หน้านี้แล้วบีก็เพาะแบบนี้แหละแล้วก็ลงดินว่ามันจะยาวมันจะสวยขนาดไหนตายหรือไม่เดี๋ยวบีเอาให้ดูจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นี่ไงเพื่อนๆจ้า อันนี้ก็เป็น เวลา ประมาณ1อาทิตย์เนาะจ้ะเพื่อนๆจ้าหลังจากที่บี อันเพาะในกล่องนั่นแหละจ้ะเพื่อนๆจ้าหลังจากที่มันออกงอกแล้ว บีก็เอามาใส่ เพาะเป็นต้นเป็นต้นแบบนี้ออกมาอีกที่หนึ่งเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า แบบนี้มันก็สิเกิดเร็วกว่าเป็น1-2เท่าเลยเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้าถ้าเกิดว่าเฮาเอาไปเป็นถ้าเกิดว่าเฮาเอาแบบเม็ดไปลงดินเลยถ้าเกิดว่าอากาศทางนอก บ่แดดจัดบ่แดดแห้งเพิ่นก็สิออกสาดจ้ะเพื่อนๆจ้ะเพราะฉะนั้นเราก็มาเพาะแบบนี้ก่อนจ้ะเพื่อนๆค่ะ แบบที่บีผ้าเพาะสูตรนี้คือเป๊ะเบอร์เลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะหลังจากนั้นสักประมาณ ใหญ่ สักประมาณ2อาทิตย์เฮาก็เอาไปลงดินได้เนาะจ้ะเพื่อนๆจ้าแต่ว่าอากาศช่วงนี้ก็ยังเป็นแบบว่าฝนฟ้ายังบ่เป็นใจเนาะจ้ะอยู่ต่างประเทศนั่นแหละเฮาก็ต้องเพาะแบบนี้ให้มันใหญ่อีกสักพักถือว่าทางนอกมันอากาศแดดร้อนมากกว่านี้บีก็สิเอาออกไปทางนอกจ้ะเพื่อนๆจ้ะถือว่าต้นใหญ่เร็วเนาะจ้ะเนี่ย เกิด2ใบแล้วอาทิตย์หนึ่งเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บีแน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปจ้า